สวัสดีครับ ผมอาร์ต ชวลิตนะครับ อันนี้นะครับล่าสุดนะครับวันนี้นะครับก็ได้มีการประชุมนะครับกตลนะครับมติเรื่องเกี่ยวกับ ตั้งนะครับผบตรนะครับคนที่สิบห้านะครับซึ่ง ทางเลขาธิการนะครับของกตลนะครับก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับหรือว่า มาออกสื่อนะครับมาพูดเกี่ยวกับข้อมูลนะครับที่ได้มีการประชุมนะครับของกตลนะครับที่ว่า ทางนายกนะครับก็จะเป็นคนเสนอชื่อนะครับ เลือก นะครับ ผบตรนะครับก็คือ ในจำนวนนี้นะครับก็คือจะมีผบตรทั้งหมดสามท่านด้วยกันนะครับก็ มีเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามนะครับก็ ทางเลขาธิการนะครับของกตลนะครับก็ ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับก็พูดง่ายๆว่าก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับว่า ได้การเลือกตั้งทั้งหมดเนี่ยครับเลือกผบตรนะครับก็ ทำตามกฎของกตลนะครับก็ พูดง่ายๆว่าเหมือน เหมือนเหมือนท่านก็ยังจะไม่ ยังไม่พูดเหมือนว่า ข้อมูลตรงนี้นะครับก็คือเหมือนว่า อ่ายังบอกไม่ได้ยังยังยังให้ให้คำตอบไม่ได้ยังบอกไม่ได้นะครับก็คือเหมือนแบบว่า รอ เหมือนว่ารอทำเอกสารให้ครบก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยอ่าออกมาชี้แจงอีกทีนะครับว่า ก็ ทั้งหมดเนี้ยนะครับ อ่ามีการ ทางอ่า ทางนายกนะครับก็ได้เหมือนว่า อ่ามีหนังสือให้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ อ่าส่งเอกสารมานะครับ เหมือนแบบเป็นการตรวจสอบหรือว่าเป็นการดูนะครับว่า แคนดิเดตทั้งสามท่านนะครับมีคุณสมบัติมีใครบ้างนะครับก็คือเป็นการเหมือนว่า เอามาดูก่อน ว่า ใครมีคุณสมบัตินะครับเสร็จแล้วก็ พอในถึงวันที่ประชุมนะครับก็มาเสนอ ให้กับทางกตลนะครับว่าคุณสมบัติมีใครบ้างซึ่งก็ได้ลงมติเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ก็อยู่ใน ช่วงที่เหมือนว่ารอทำเอกสารให้มันเสร็จให้มันจบนะครับก็ ทางเลขาธิการกตลนะครับ ก็ พูดอีกนะครับว่าที่แต่งตั้งไปเนี่ยก็คือตอนนี้ก็อยู่นะตามกฎของผบตรก็คือตามกฎนะครับก็ ยึดตามหลักก็คืออาวุโสอันดับหนึ่งนะครับ แล้วก็มีความรู้ความสามารถนะครับ แล้วก็ผ่านการสืบสวนสอบสวนนะครับ อ่าแล้วก็คือพูดง่ายๆนะครับก็เป็นจะอาจจะบอกเหมือนแบบวงวงในนะครับว่าก็ คนที่ได้นี่ก็น่าน่าจะ น่าจะเป็นอ่าพลตำรวจเอกกิตติ์รัฐ พันธุ์เพ็ชรนะครับหรือว่าบิ๊กต่ายนะครับ น่าน่าจะได้นะครับเพราะว่า เป็นอ่า รักษาการผบตรด้วยครับเป็นรองรักษาการผบตรนะครับแล้วก็ ตอนนี้ก็น่าจะ ถูกแต่งตั้งให้ขึ้นเป็นผบตรนะครับก็รอเขา ส่งทำเอกสารส่งเสร็จเรียบร้อยหรือว่าแบบว่าเป็นที่ชัดแน่นอนนะครับก็น่าจะได้เป็นผบตรคนที่สิบห้านะครับ ซึ่งล่าสุดวันนี้ก็โอ้ นักข่าวนะครับมากมายนะครับก็คือให้ความสนใจนะครับไปรอ สัมภาษณ์นะครับ ก็ยินดีกับผบตรคนใหม่ด้วยนะครับก็คืออ่าบิ๊กต่ายนะครับก็ ตรงนี้นะครับก็ทาง ไม่มีการเหมือนว่าว่าข้ามข้ามข้ามอาวุโสกันหรือว่า ม้ามืดอะไรอย่างที่เคยเป็นข่าวกันมาทางนักข่าวที่เคยเป็นข่าวมาก็ไม่มีนะครับก็ น่าจะ โอเคที่สุดแล้วครับตอนนี้ก็น่าจะแบบ เลือกเป็นอาวุโสอันดับหนึ่งก็คืออ่ะ โอเค ตอนนี้นะครับก็ เป็นบิ๊กต่ายนะครับ พลตำรวจเอกกิตติ์รัฐ พันธุ์เพ็ชรนะครับก็ น่าจะชัดเจนนะครับว่าได้เป็นผบตรคนที่สิบห้านะครับ แทนขึ้นแทน บิ๊กต่อนะครับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลครับก็หลังจากนี้เรามาดูกันนะครับว่าการทำงานหรือผลงานนะครับจะเป็นยังไงนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องนะครับก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งนะครับ เวลาลงคลิปท่านก็จะได้เห็นคลิปก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้ผมอาร์ต ชวลิตก็ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ